สวัสดีค่ะพบกับโฟกัสนะคะกับเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ค่ะทีมข่าวของเรานะคะได้มีโอกาสไปเจอกับฟาติงปิงของเมืองไทยค่ะหรือที่รู้จักกันสิตางศุ์บัวทองหรือแม่สิตางศุ์นั่นเองนะจ๊ะในงานปิดกล้องนะคะภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่นั่นเองจ้าประเด็นสำคัญค่ะที่ประเด็นดราม่าเรื่องแม่ตัวจริงเนี่ยโผล่ทวงลูกบุญธรรมของเขาคืนนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากแม่สิตางศุ์กันเลยจ้า
คือแม่แม่เขาจะมาเอาลูกคืนโดยการขอขอเงินเหรอคะ
ฉันยินดีที่จะเสียเงินทีแรกเพราะฉันก็เข้าใจว่าเลี้ยงลูกมาจนโตแต่เผอิญพูดเรื่องนี้แล้วจะร้องอ่ะ <laughs> ความจริง
ก็ร้องไปเลยสิคะ
<laughs>
ร้องไปเลยค่ะ
ความจริงฉันไม่ได้ตั้งใจ จะรับเขาไงแต่ดูจากแฟนหน้าอะไรเขาเหมือนหลานชายแล้วนิสัยเหมือนแม่ที่เขามาถามว่าโดนด่าแล้วรู้สึกไม่ไม่คนรักแม่เยอะมากเรารู้เลยว่าเฮ้ยทำไมคนรักเราเยอะขนาดนี้ก็เลยไม่ไม่ได้แคร์กับเรื่องโดนด่าและเรื่องโดนแบล็กเมล์ ฉันยินดีจะจ่ายเงินนะแต่เขาต้องการเยอะไป แล้วลูกชายเขาไม่ให้ ตอนแรกตกลงว่าฉันจะจ่ายเขารายเดือนด้วยซ้ำ ฉันจะจ่ายค่าที่อยู่อาศัยให้ คือเราเราก็เข้าใจแต่ตอนหลังร้ายเกินข่มขู่ฉันเลยเหรอข่มขู่แบบจะให้ข่าวเลยนะไอ้นี่มีการแบล็กเมย์ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนแบล็กเมย์ฉันโดนมาหลายเดือนด้วยซ้ำไป
แล้วทำไมอยู่ดีๆคือเขาถึงจะมาเอาลูกคืน
ก็พอเขาละโมบอันนี้ต้องถามลูกเขาเองเพราะว่าเราไม่รู้รายละเอียดครอบครัวเขาแต่เขาเป็นคนปกป้องแม่คือถ้าไม่มีเขาแม่โดนแล้วนะเขาไปร้องเรียนหน่วยงานอะไรตั้งเยอะเผอิญลูกชายอายุยี่สิบสามแล้วค่ะ
อืม
แล้วเขาเลือก
อืม
แม่แม่ได้เซ็นลูกเป็นลูกบุญธรรมแบบไปตามกฎหมาย
ใช่คนแรกเลยที่จะเปลี่ยนนามสกุลเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยก่อนเราต้องเช็คหลายๆอย่างเราแต่ตอนนี้เขาก็ผ่าผ่านแล้วแหละนิสัยใจคอความคิดแล้วเขาเป็นคนใจบุญเหมือนแม่
เขาเรียกร้องแม่เยอะไหม
เขายังไม่ได้เรียกร้องแต่ฉันเสนอไปว่าจะไปทำสัญญาแฟลตให้สี่แสนแล้วจะจะส่งเสียเขารายเดือนโดยไม่ต้องทำงาน
แล้วท่าทีเขาโอเคไหมคะกับ
ตอนแรกโอเคเรียบร้อยแล้วตอนหลังอยู่ๆไปให้ข่าวโทรมาขู่ฉันด้วยฉันจะไป
ขู่ว่าไงคะแม่
แต่เรื่องนี้ไม่อยากพูดเลยน่าเกลียดอ่ะคือขยะแขยงอ่ะแต่ลูกชายเป็นคนให้ข่าวเองนะ
อ่ะยังไงคะแม่
เพราะว่า ฉันจะบอกให้นะว่าแม่เขาป่วยแล้วมีไม่รับยาแล้วเด็กเขาโดนทรมานมาตั้งแต่เด็กจนเขาสมองช้าแต่พอมาอยู่กับแม่แม่รู้เลยเขาเหมือนเด็กออทิสติกแต่เขาไม่ใช่เขาเกิดมาสมบูรณ์แต่เขาโดนบีบคอแล้วก็น้ำเปล่าอะครับ แล้วตอนแรกมาสมัครงานกับแม่ไม่ให้กลับไปเอาเสื้อผ้าเขาบอกผมไม่มีเสื้อผ้าตอนแรกเขาไม่มีเสื้อผ้า เขาเป็นเด็กหาเงินเก่งมากนะเรื่องจริงนี่เพิ่งรู้เนี่ยว่ามีเด็กโดนขังไว้แล้วโดนทรมานจนสมองได้รับความกระทบกระเทือนอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยนะแต่เคสนี้ มันเกิดความผูกพันกัน
แสแสดงว่ายังไงแม่ก็ไม่ให้คืนเนาะกับกับแม่ตัวจริง
อ๋อ ฉันมั่นใจแล้วว่าเด็กคนนี้เป็นลูกฉันเอง
เออน้องเขาว่ายังไง
เพราะความรู้สึกเราก็เลยไม่อยากให้เขามีบาปเพิ่มเราก็เลยไม่ได้อยากเอาเรื่องใคร
อืม
แม้แต่จะเล่าให้คนอื่นฟังยังไม่กล้าเล่าเลยเพราะเรื่องมันน่าเกลียดคือมันมีคนแบบนี้จริงๆด้วยเหรอมีเด็กโดนทำร้ายอย่าทำร้ายลูกตัวเองเลยว่าถ้าเขาโตมาสักวันเหมือนเด็กคนนี้ที่ฉันรับไว้ตอนนี้เขาหายเขาหายจากอาการที่ที่แบบเส้นเกร็งอาการทางสมองตอนนี้เริ่มที่จะส่งเขาเรียนภาษาก่อนแล้วก็เรียนตามตามระบบแต่สอนส่วนตัวนะ
เราเรารับเขามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เราเพิ่งรับเมื่อต้นปีพอเขามาสมัครพอเลือกจากรูปพอเราลองฝึกงานเขาเฮ้ย นิสัยเหมือนเราเลยแล้วพอเขามี story แบบเขาต้องการหนีจากการโดนทำลายอะเขาโดนทำลายอยู่นะเยอะด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวเล่าข่าวบันเทิงวันนี้ร้อนแรงถึงอกถึงใจท่านผู้ชมไหมล่ะคะถ้ายังไงอย่าพลาดการรับชมรายการเล่าข่าวบันเทิงในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ